ร้านเชลล์ไม่เคยชิมเนี่ยเป็นร้านอาหารสัญชาตินครปฐมเราใช้ทุกชิ้นส่วนของหมูเอามาปรุงให้ได้หนึ่งจานเพราะฉะนั้นรสสัมผัสในหนึ่งจานเนี่ยมันจะแตกต่างกันความสนุกของมันนะคือรสสัมผัสในจานนั้นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งนะหมูเนี่ยกว่าจะได้ออกมาทำเป็นชิ้นส่วนที่อร่อยขนาดเนี้ยนอกจากเราจะได้เปรียบเรื่องความสดที่เป็นวัตถุดิบหมูจากเมืองนครปฐมใช่ไหมขั้นตอนในการทำแต่ละขั้นตอนอ่ะมันต้องใช้ความแบบพิถีพิถันอ่ะต้องทำให้สะอาดเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นเรื่องหมูหมูนะแต่มันไม่หมูเลยอ่ะเอ๊ะว่าแต่ตัวข้างๆเนื้อแน่นหน้าหม่ำขนาดนี้เจ๊เอาไปทำเมนูอะไรดีนะ
อะไรเจ๊ เจ๊คิดอะไรอยู่เจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊เว้นหนูไว้คนนึงเถอะนะ สวัสดีค่ะ หนูตุ้ยหนุยลูกสมุนของเจ๊คนข้างๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เชลค่ะจากร้านเชลไม่เคยชิมค่ะ
เจ๊จ๋า หนูอยากรู้มากเลย ทำไมชื่อร้านเรามันโบบาขนาดนี้
แป๊บเดี๋ยวเจ๊ไปตามท่านประมุขก่อนให้เขามาเล่าเป็นตัวต้นเรื่องเลยว่าทำไมถึงชื่อร้านเชลไม่เคยชิมรอแป๊บหนึ่งมานี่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  นั่งนี่นั่งนี่
เหมือนอาการไม่ค่อยดีเลย
เดี๋ยวมันเข้าไปในกล้องไออาการมันก็ดีอ่ะมันมาอยู่นี่เอาไหมมามานี่แม่จ๋าแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นน่ะทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าเชลไม่เคยชิม
ก็อยากให้สะดุดตาลูกค้าที่เขาผ่านไปผ่านมาเขามองเขาจะได้เออร้านนี้ชื่อแปลกดีแฮะ
อ่า กวนเหรอ
ก็ไม่ควรแค่แกล้ง
แกงแกงแล้วหม่อมเชลอ่ะหม่อมถนัดศรีอ่ะเขามากินไหม
ๆมามาเขาก็ผ่านมานี่แหละผ่านไปผ่านมาก็เห็นตั้งชื่อเหมือนกับไปเย้ายวนเย้ายวนกวนกวนบาทาก็ก็แวะมาดู
อ่า กวนเขาเอ อ ตุ้ยนุ้ยรู้ไหมว่าก๋วยเตี๋ยวของพี่เชลเนี่ยใส่เครื่องในเยอะแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลย
โอ้เยอะแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอเจ๊
ไม่เชื่อถามนี่แม่เล่าให้ฟังหน่อยนอกจากเพดานหมูเราก็ขายเครื่องในแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยใช่ปะ
แต่แรกเลยมีทุกอย่าง
มีอะไรบ้าง
กระเพาะหัวใจลิ้นตับเพดานหางหนัง
แต่ก่อนมีหางด้วย
และ มี
แต่ว่าตอนนี้หางมันมันใช่ไหม
หางมัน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 ตัดเยอะตัดเข้าไปกลางสันหลังมีแต่มันหมูก็เลยไม่ใช้
อ่าและถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำก็คือเป็น signature ของที่ร้านอยู่แล้วคู่กับเพดานลวกจิ้มใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใช่ถั่วเราทำเองพริกเราก็ทำเองมะนาวสดสมัยก่อนนี้ปลูกเองตอนนี้ปลูกไม่ไหวแล้วแก่
สด อ่า มะนาวแก่หรือว่า
เลยต้อง คนแก่เออ
อ๋อโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากพี่เชลอ่ะที่ว่าแน่แล้วนะทำเร็วแล้วนะหนึ่งนาทีห้าชามใช่ป่ะแม่โม้ไปดิเราทำกี่นาทีกี่ชาม
สิบนาทียี่สิบชาม
สิบนาทียี่สิบชาม
เออเพราะว่าเวลาออกเหมาสบาย
ตอน แต่ตอนนั้นน้ำตาลยังต้องตักอยู่เนาะ
อ้าวมือไวไง
อ่า มือไวโอเค
กระเป๋าใครเปิดฟ้าเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดิงั้นตอนนี้เดี๋ยวให้คุณแม่ไปพักเดี๋ยวหนูจะโฆษณาต่อว่าร้านเรามีอะไรอีกบ้างโอเคขอบคุณค่ะ
เย่
ขอบคุณมากนะคะคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยาย
เอาไม้ออกไม้เอาออกสิคะ
ค่ะ มาเรามาต่อกัน ตุ้ยนุ้ยรู้ไหมว่านอกจากเมนูที่คุณแม่บอกไปแล้วอ่ะมันมีอีกเมนูหนึ่งนะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูอาหารสัญชาตินครปฐมเลย ตุ้ยนุ้ยทายซิว่าเป็นเมนูอะไร
เอ ก็ต้องเป็นข้าวหมูแดงสิเจ๊
อุ้ยใช่ข้าวหมูแดง รู้เปล่าว่าของเจ๊ใส่อะไรบ้าง
อะไรอะบอกหน่อยบอกหน่อย
มีทั้งหมูแดง หมูกรอบกุนเชียง ไข่ต้ม ที่สำคัญที่สุดเลยนะ น้ำซอสของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีต่างๆ ในการทำน้ำซอสต้องเคี่ยวกระดูกก่อนนะ ถึงจะเอามาเป็นน้ำซอสได้ อันนี้แหละทีเด็ดของร้านเราเลย นอกจากนี้นะ นครปฐมเนี่ยซีอิ๊วต้องเป็นซีอิ๊วพริกที่เป็นแบบเค็มนะ กินกับข้าวหมูแดงใช่ปะแล้วก็ใส่น้ำส้มกินกับต้นหอมโอ้ยแซ่บลืม
โอ๊ยท้องหนูร้องแล้วเจ๊
ร้านเชลไม่เคยชิมเนี่ยเป็นร้านอาหารสัญชาตินครปฐมที่พี่เชลบอกว่าเป็นร้านอาหารสัญชาตินครปฐมเพราะว่าเราใช้ทุกชิ้นส่วนของหมูไม่ว่าจะเป็นสันสามชั้นเครื่องในต่างๆ เอามาปรุงให้ได้หนึ่งจาน เพราะฉะนั้นรสสัมผัสในหนึ่งจานเนี่ยมันจะแตกต่างกันความสนุกของมันนะคือรสสัมผัสในจานนั้นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งนะหมูเนี่ยกว่าจะได้ออกมาทำเป็นชิ้นส่วนที่อร่อยขนาดนี้นอกจากเราจะได้เปรียบเรื่องความสดที่เป็นวัตถุดิบหมูจากเมืองนครปฐมใช่ไหมขั้นตอนในการทำแต่ละขั้นตอนอ่ะมันต้องใช้ความแบบพิถีพิถันอ่ะต้องทำให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นเรื่องหมูหมูนะแต่มันไม่หมูเลยอะเอ๊ะว่าแต่ตัวข้างๆเนื้อแน่นหน้าหม่ำขนาดนี้เจ๊เอาไปทำเมนูอะไรดีนะ
อะไรเจ๊ เจ๊คิดอะไรอยู่เจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊เว้นหนูไว้คนนึงเถอะนะ
อ่า ขายเก่งอยู่แล้วเจ๊ไม่เอาไปทำเมนูอะไรหรอกไหนฝากร้านให้เจ๊หน่อยสิ
มาจ้ะดูฝากร้านนะจ๊ะ ร้านเชลไม่เคยชิมอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ตอนนี้สาขาหลักจะอยู่ที่สามแยกมาลัยแมนใกล้กับกรมที่ดินนครปฐม ใกล้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะจ๊ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งสาขาน้องใหม่จะอยู่ในเซ็นทรัลนครปฐม อยู่ในโซน food court ร้านของเรานะจ๊ะ สาขาหลักเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเลยจ้ะ แวะมาเจอเจ๊แวะมาเจอหนูได้นะจ๊ะ
โอ้โหขายเก่งขนาดนี้ เยี่ยมยังไงเจ๊กับตุ้ยนุ้ยฝากร้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย